อ้าว นี่พี่จะย้ายของไปไหนกันนะคะ เดี๋ยวไหมให้คนในทีมของไหมทำเองก็ได้ค่ะ
อ๋อคุณบีให้ไปที่กองถ่ายจ้ะจะให้เราประสานงานแทนไหม
อ้าวแต่ว่า
ฉันให้คนอื่นทำแทนละ ฉันไม่ต้องการเอาความงี่เง่าของเธอเนี่ยมาทำลายบริษัทของเรา นั่นนับแต่นี้ต่อไปเนี่ยเธอไม่ต้องไปที่กองถ่าย แล้วก็ไอ้หน้าที่ประสานงานเนี่ยฉันก็ให้คนอื่นทำแทนละ เธอคอยดูแลอยู่ที่ออฟฟิศนี่ก็แล้วกัน ไหนขอพี่ดูหน่อยสิ อย่าทำให้หล่นนะ โอเคดีจ้ะ อันนี้เสื้อคลุม เดี๋ยวรีดให้เรียบร้อยนะ พี่ว่าหน้าดูอ่อนไปนะ เอามาพี่เติมเอง โทษนะฮะคุณจีซก ฉันอยากจะเติมให้มันมีความรู้สึกว่ามีเฉดมากขึ้นไปกว่านี้นิดนึงนะคะ ดูดีขึ้น เนี่ยประมาณนี้นะใช่ไหมเข้าใจไหม
อุ๊ยตายแต่ละนี่เจ๊จีโต๊ะเล่นละครหรือไงฮะแต่งหน้าเข้มขนาดเนี้ยฮะ อุ๊ยตายขอโทษทีฮะอุ๊ยตายคุณบีเองเหรอนึกว่าช่างแต่งหน้าที่ไหนขอโทษนะฮะ
ทำไมล่ะคะ หน้าของคุณจีซก คิดว่าคุณจูลี่ว่าหน้าเข้มไปอย่างนั้นเหรอคะ แต่ว่าดิฉันว่านะคะพอเวลาเข้าไฟแล้วเนี่ยมันจะพอดีเลยล่ะค่ะ ดิฉันว่าคุณจูลี่เนี่ยคงจะถนัดกับการแต่งหน้าอยู่กับบ้านแบบซีดๆมั้งคะ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าเวลาทำงานเนี่ยมันควรจะต้องเข้มขนาดไหน
คุณบีเนี่ยฉลาดไปทุกเรื่องเลยนะฮะ อุ้ยตาย พอดีว่าบังเอิญว่างานเห็ดหอยพวกนี้จูรี่ก็ไม่ค่อยถนัดเลยไม่รู้ต้องทำยังไงสงสัยคุณบีเนี่ยคงผ่านงานเก็บเห็ดเก็บหอยพวกนี้มาเยอะ ถ้าทางดูรู้มากจังเลยนะ
คือดิฉันเป็นคนไม่เกี่ยงงานนะคะ ก็ควรที่จะมีความรู้เอาไว้บ้าง นะคะงานอย่างนี้มันเป็นงานง่ายๆค่ะรู้เอาไว้เนี่ยดิฉันจะได้อยู่ในวงการนี้ได้นานไงคะมันเป็นงานเกี่ยวกับศิลปะไม่ใช่งานทำกิมจิ ฉันคงต้องขอตัวก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเรียกทีมงานแล้วก็บีฟเรื่องคอนเซ็ปต์อีกสักครั้งหนึ่งเผื่อว่าคนไหนที่เขาไม่เข้าใจเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาพูดซ้ำๆซักๆไปต่อ
ยิ้มอะไร
โอเคแล้วครับช็อตนี้ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนฉากก่อนนะครับพักก่อนครับคุณจีซก
ทานน้ำหน่อยไหม
ก็ดีครับ
อ่ะน้องเอาน้ำให้คุณจีซกหน่อยจ้ะ
เหนื่อยไหม
อะไรอ่ะนี่งานง่ายๆแค่นี้ทำพลาดได้ยังไงอ่ะ นี่เอาจะไปเลยไปเลย
แบบนี้มันอันตรายนะฮะคุณบี ไม่น่าเชื่อนะว่า professional อย่างคุณบีเนี่ยจะมีทีมงานที่สะเพร่าแบบนี้เนี่ย เอ๊ะ ไหนล่ะฮะงานศิลปะ จูรี่เห็นมีแต่ไหปลาร้ากับแม่ค้าส้มตำ
มันก็เป็นอุบัติเหตุนะคุณ เอาละค่ะเดี๋ยวรับรองว่าจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอีก
อ๋อแน่นอนค่ะ เพราะถ้ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ <laughs> เราคงต้องทบทวนสัญญาการทำงานกันใหม่นะคะ จีซกไปหาน้ำแร่ดื่มดีกว่า
จะหาใครมาแทนอีกแล้วเนี่ย
เอ๊ะคุณบีฮะ ถ่ายเคสงานโฆษณาเนี่ยต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ก็เพื่อความสมบูรณ์แบบนะคะ จะได้ไม่ผิดพลาดไง
โอเคแล้วครับฟิล์มหมดพอดีคุณซีโซ่เดี๋ยวพักก่อนนะครับ
นี่
ครับ
เอา
ฉันขอเตือนนะ
เปลี่ยนไฟนะ
อย่าทำอะไรให้มันผิดพลาดเป็นอันขาด
น้อง ผมหิวน้ำ ขอน้ำแก้วหนึ่ง
น้อง น้องครับ เอาน้ำคุณจีซกเลยนะครับ
ไปสิ
เชื่อไปให้เองแล้วกันเธอไม่ต้องอ่ะ ดื่มน้ำซะ
ไม่หิว
เมื่อกี้ร้องจะดื่มไม่ใช่เหรอไง ประหลาดคน
Makeup กับสไตลิสต์นี่เข้าเลยนะครับ พร้อมนะครับคุณจีซก ตามองกล้องนิดนึงนะครับคุณจีซก1 2โอเคครับ คุณจีซกมือแตะกระเป๋านิดนึงครับคุณจีซกช่วยมองทางซ้ายมือนิดนึงนะครับ ได้ครับ
ว่าไงจ๊ะ ยืนดูนิ่งค่ะ เป็นแฟนคลับใช่ไหม
เปล่านะคะ หนูดูเฉยๆอะค่ะ
แต่ฉันว่าฉันจำเธอได้นะ เธอไปทริปที่เกาหลีด้วยใช่ไหมจ๊ะ และเธอก็รู้จักกับจีซกด้วยใช่ไหม ฉันว่าฉันจำคนไม่ผิดนะ และฉันก็คิดว่า เธอจำฉันได้ด้วยใช่ไหม
หนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
อย่าเพิ่งครับคุณจีซก มองกล้องครับผม
คุณแม่ค่ะคุณแม่ คุณแม่ นี่คุณแม่คุณแม่ดูนี่สิคะ คิมจีซกมาที่เมืองไทยจริงๆเลยค่ะ
ไหนคะไหน
นี่ไงคะ
อุ๊ย จริงด้วยสิลูก
แสดงว่าคนที่วันนั้นเราเห็นกันนะคะต้องเป็นคิมจีซกแน่ๆเลยเห็นไหมคะคุณแม่น้ำฝนไม่ได้ตาฝาดนะคะ
เอ๊ะลูกคะแล้วคิมจีซกเข้ามาทำอะไรในซอยบ้านเราล่ะคะ
ก็มาหาฝนไงคะ
จ้า
ไม่รู้แล้วค่ะคุณแม่หนังสือพิมพ์อ่ะเขาบอกว่าคิมจีซกอ่ะจะมาถ่ายโฆษณากับเรสสตูดิโอ ไหนคุณแม่บอกว่าคุณแม่มีเส้นไงคะ คุณแม่ต้องช่วยน้ำฝนให้น้ำฝนได้งานนี้นะคะน้ำฝนอยากเจอคิมจีซกนะคะคุณแม่
จ้ะจ้ะจ้ะ
นะ
ไม่ต้องห่วงลูกต้องได้งานได้เล่นแน่ๆเลยจ้ะ โทรศัพท์ก่อนโทรเลยค่ะ ฮัลโหล คุณพี่หญิงเหรอคะ สวัสดีค่ะ น้องมีเรื่องรบกวนคุณพี่หญิงนะคะ เรื่องน้องน้ำฝนที่เคยคุยกันไว้อะค่ะ จำได้เหรอคะอ๋อค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ว่าไงคะคุณแม่
เรียบร้อย
ต้องได้เจอคิมจีซกแน่เลย